ช่วง Franchise ขายดี สนับสนุนโดย Franchise ขายดี มารุวัฟเฟิลที่สุดของวัฟเฟิลฮ่องกง สูตรกรอบนอกนุ่มใน หอมอร่อย มีหลายแพ็กเกจให้เลือก Franchise ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท พร้อมเปิดร้านได้ทันที แถมฟรีแป้งวัฟเฟิลสามารถทำได้ สามร้อย ชิ้น ขนมอร่อย packaging โดดเด่น น่ารัก กำไรมากกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สนใจ Franchise โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สี่ สี่ สอง เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด เจ็ดวิธีต้องรอด รับมือการตกงานจากโควิด สิบเก้า ตกงานอย่าตกใจ อาจเป็นคำที่ใช้ได้ตอนที่เรายังไม่รู้จักกับโควิด สิบเก้า เมื่อก่อนถ้าเราตกงาน อย่างดีก็หางานใหม่ อาจจะได้ช้าบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะได้งาน เนื่องจากสถานการณ์ทุกอย่างยังปกติ แต่เมื่อเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า ธุรกิจทุกอย่างต้องหยุดชะงัก บริษัทมีการปรับแผนลดคน ลดเงินเดือน บางที่ถึงกับเลิกกิจการ ดังนั้นการตกงานในช่วงนี้ ถ้าบอกว่าไม่ให้ตกใจคงเป็นไปไม่ได้แน่ค่ะ แต่หากสถานการณ์มันพาไป และบังคับให้เราต้องตกงาน คำถามคือเราจะอยู่รอดได้อย่างไร เว็บไซต์ thaifranchisecenter มองว่าเรื่องนี้ทำให้คนเครียด ไม่แพ้กับการกลัวติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กันเลยทีเดียวค่ะ ลองมาดู เจ็ด วิธีต้องรอด รับมือหากต้องตกงาน เราจะใช้ชีวิตแบบไหน และต้องทำอะไรให้ต้องรอด เจ็ด วิธีต้องรอด รับมือการตกงานจากโควิด สิบเก้า หนึ่ง ติดต่อสำนักงานประกันสังคม เป็นทางออกเบื้องต้นสำหรับการตกงานและว่างงานในช่วงนี้ ซึ่งเราต้องไปตรวจสอบสิทธิประโยชน์ทดแทน หากส่งสมทบมาแล้วกว่า หก เดือน มีสิทธิ์ได้รับเงินทดแทน พูดง่ายๆคือ ถ้ามีเงินเดือนมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท จะสามารถเบิกค่าชดเชยว่างงานได้ วันละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เดือนละไม่เกิน สี่พันห้าร้อย บาท โดยมีเอกสารที่ต้องเตรียมคือ สำเนาบัตรประชาชน สำเนาสมุดบัญชีเงินฝากธนาคารที่กำหนด แบบคำร้องรับผลประโยชน์กรณีว่างงาน โดยขอที่ประกันสังคม หนังสือรับรองการลาออกจากบริษัท หนังสือคำสั่งนายจ้างหากจ้างออก ทั้งหมดนี้เมื่อกรอกเอกสารแล้ว ส่งให้เจ้าหน้าที่ประกันสังคม เจ้าหน้าที่จะให้ใบเสร็จคำร้องมา ซึ่งใบนี้ห้ามทำหาย เพราะว่ามีคำร้องเข้าไปจำนวนมากในแต่ละวัน หลังจากนั้นเราเข้าไปลงทะเบียนได้ที่เว็บไซต์อีกครั้ง เพื่อมากดรับเงินทุกๆเดือน สอง ฝากประวัติสมัครงานตามเว็บไซต์แม้จะเป็นเรื่องยากในสถานการณ์แบบนี้ที่จะมีการจ้างงาน แต่หากตกงานจริงๆแล้วไม่ดิ้นรนทำอะไรเลย ก็มีแต่จะอดตายสถานเดียว ถึงจะรู้ว่ายาก แต่เราก็ต้องฝากประวัติสมัครงานตามเว็บไซต์ และขอแนะนำว่าให้อัปเดตเรซูเม่ ทำประวัติย่อ รวบรวมผลงานที่เรามี จัดทำ portfolio ที่เข้าใจง่าย และแสดงความเป็นตัวตนของเราได้ชัดเจน ซึ่งหากเรามีผลงานดีจริง มีความสามารถจริงๆ จะต้องมีสักบริษัทที่เขาสนใจ และอยากได้ตัวเราไปร่วมงาน เพราะไม่ใช่ทุกบริษัทที่เขาเลิกจ้างหรือปิดกิจการในช่วงนี้ค่ะ สาม ลดค่าครองชีพของตัวเองในช่วงตกงาน คนตกงานต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ จากเมื่อก่อนรายได้อาจจะ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาท หรือบางทีมากกว่านี้ สามารถผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ช้อปปิ้ง ท่องเที่ยวได้อย่างไม่เดือดร้อน แต่ในสถานการณ์ที่แตกต่าง หากสูญเสียรายได้ตรงจุดนั้น กว่าจะได้งานใหม่เข้ามาทดแทน ก็ต้องรัดเข็มขัด โดยการควบคุมรายจ่ายให้น้อยลง อะไรที่ไม่จำเป็นก็อย่าเพิ่งใช้เงินซื้อ อะไรที่ใช้ได้ก็ใช้ไปก่อนอะไรที่ยังไม่จำเป็นต้องทำก็ให้ไปชะลอไว้ก่อน เราควรคิดถึงวันพรุ่งนี้เสมอ ในขณะที่ทำงานเราจึงควรมีเงินสำรองไว้ในยามฉุกเฉินแบบนี้ด้วยค่ะ สี่ หารายได้เสริมที่สามารถทำได้ นอกจากหวังพึ่งเงินประกันสังคม ลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็น สำคัญคือเราต้องพึ่งตัวเองด้วย ซึ่งการหารายได้เสริมเป็นวิธีที่ดีที่สุดถ้าถามว่าจะหารายได้เสริมแบบไหนก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล ซึ่งมีหลายอย่างที่พอทำได้ เช่น การขายของออนไลน์ เป็นติวเตอร์ ทำขนมขาย ทำกับข้าวขาย หรือรับจ้างทั่วไป แน่นอนว่าอาชีพเสริมเหล่านี้อาจจะทำให้เราต้องเหนื่อยมากขึ้น แต่เราก็ต้องยอมทำ หากไม่ทำงานก็ไม่มี เงินก็ไม่มี ทีนี้แหละเราจะเหนื่อยใจยิ่งกว่าเดิม ดีไม่ดีหากเราหาอาชีพเสริมที่ถูกทาง อาจจะกลายเป็นอาชีพหลักที่ไม่ต้องงองานประจำอีกต่อไปก็ได้ค่ะห้า เจรจาต่อรองกับเจ้าของบริษัทเพื่อไม่ให้ตกงาน อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องทำก่อนที่บริษัทจะประกาศเลิกจ้างเรา แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะใช้ได้กับทุกที่ อยู่ที่ภาพรวมของแต่ละบริษัท เช่น บริษัทไปต่อไม่ไหวแล้ว เราใกล้โดนจ้างออกแน่นอน แต่มองภาพรวมแล้วอนาคต หากไวรัสโควิด สิบเก้า เลิกระบาด ตำแหน่งงานของเรายังเป็นที่ต้องการอยู่ เราอาจสามารถเจรจาต่อรองกับเจ้าของบริษัท เพื่อให้เขาเห็นศักยภาพที่เรามีด้วยการพูดคุยเปิดใจ แม้ว่าบริษัทจะยื่นข้อเสนออะไรมาให้ ก็ควรรับไว้เช่น ให้ลาพักร้อนแบบไม่รับเงินเดือน หรือรับเงินเดือนในอัตราที่น้อยลง จนกว่าสถานการณ์จะปกติ แต่อย่างน้อยก็ยังดีกว่าการถูกเลิกจ้าง ส่วนที่เหลือก็คือไปหาทางออกเอง ว่ารายได้ที่หดหายจะหาอะไรมาเพิ่มเติม แต่ก็ยังดีกว่าการถูกเลิกจ้างแน่ๆค่ะ หก ใช้บัตรเครดิตแบบชาญฉลาด ในภาวะตกงานเมื่อเงินสดขาดมือ สิ่งที่ไม่อยากทำแต่อาจจำเป็นต้องทำ คือการใช้สินเชื่อจากเครดิต แม้ต้องแลกกับอัตราดอกเบี้ย ก็ถือว่าเป็นทางเลือกที่น่าสนใจ แต่การเลือกใช้บัตรเครดิต อาจเป็นดาบสองคม ถ้าไม่รู้จักใช้ให้เป็น เพราะภาระจ่ายหนี้ของเราก็จะเพิ่มพูนขึ้น ซึ่งขอแนะนำว่าให้ใช้กดเงินสด เอามาเพื่อใช้ในสิ่งที่เป็นประโยชน์สูงสุด เช่น ผ่อนค่าบ้าน ค่ารถ และไม่ควรกดมาเต็มจำนวน เอาเฉพาะส่วนที่เราขาดและคิดว่าหาไม่ได้จริงๆ เพื่อไม่ให้ยอดหนี้สะสมสูงเกินไป และต้องไม่ลืมที่จะชำระคืน ทางที่ดีไม่ควรจ่ายในเรทอัตราขั้นต่ำ แต่ควรจ่ายในยอดที่สูง เพื่อจะได้ตัดยอดให้หมดเร็วๆ และจะไม่กลายเป็นหนี้สะสมมากจนเกินไปด้วยค่ะเจ็ด ตัดสินใจเลือกลงทุนสร้างอาชีพเป็นนายตัวเองไปเลย บางคนที่ตกงานในช่วงนี้อาจไม่ใช่แค่เด็กรุ่นใหม่ บางคนอายุเยอะผ่านประสบการณ์มาเยอะ แต่เพราะพิษโควิด สิบเก้า ทำให้ต้องออกจากงานก่อนกำหนด ซึ่งการออกจากงานของแต่ละที่ก็แตกต่างกันไป บางคนได้เงินเป็นทุนจากนายจ้าง เช่น ค่าจ้างล่วงหน้า สาม เดือน ซึ่งหากเรามีประสบการณ์ มีเงินทุนเบื้องต้น การหาอาชีพให้ตัวเอง แทนที่จะไปคิดหางานทำใหม่ ดูเป็นสิ่งที่น่าสนใจค่ะ แม้ภาวะเศรษฐกิจตอนนี้มองว่าเสี่ยง หากจะเริ่มลงทุน แต่สถานการณ์แบบนี้ใช่ว่าจะอยู่กับเราตลอด สักวันสถานการณ์ก็ต้องคลี่คลาย เราควรใช้เวลาช่วงนี้ในการเริ่มต้นธุรกิจ อาจสร้างขึ้นมาเอง หรือไปลงทุนกับแฟรนไชส์และเริ่มเรียนรู้ไปทีละเล็กน้อย อาศัยประสบการณ์จากที่เคยทำงานประจำมาประยุกต์ใช้ รอเวลาที่สถานการณ์ปกติดี ก็จะได้เริ่มเปิดตัวธุรกิจอย่างเป็นทางการ ซึ่งน่าจะเป็นทางออกที่คิดว่ายังไงก็รอดได้แน่ อย่างไรก็ดีด้วยสภาพโดยรวมในขณะนี้ คนที่ตกงานอาจมองเหมือนว่าโลกทั้งใบไร้แสงสว่าง แต่หากตั้งสติให้ดีและพิจารณาสิ่งต่างๆอย่างถี่ถ้วน เราจะพบทางออกที่ดี ไม่แน่ว่าโชคชะตาที่กำหนดให้ต้องออกจากงานในครั้งนี้ อาจกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้เราได้กลายเป็นเศรษฐี เพราะมีธุรกิจตัวเองในอนาคตค่ะ
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter ดอท คอม หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ